ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 2 ธันวาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันอังคารครับ ลงสนามกันทั้งหมดถึง 9 คู่ครับ และ 3 คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องน้ำเงินในวันนี้ครับ คู่แรกออร์แลนโดเมจิกเจอกับชิคาโกบูลคู่ที่ 2 ไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ตครับเจอกับดัลลัสแมฟริก และคู่ที่ 30 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับ LA Lakers เจอกับพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซัน ไปวิเคราะห์คู่แรกกันก่อนครับ การพบกันระหว่างเจ้าบ้านออร์แลนโดเมจิกทีมอันดับ 6 ในสายตะวันออก วันนี้จะได้ดวลกับกระทิงดุชิคาโกบูลทีมอันดับ 10 ในสายตะวันออกครับ โดยเจ้าบ้านออร์แลนโดเมจิกยังคงไม่มีเปาโลแบนเคโรแล้วก็โมริสวากเนอร์ วันนี้ผู้เล่นตัวจริงประกอบไปด้วยทางด้านแฟรงค์วากเนอร์ครับเดสมอนด์เบนจาเลนซัก ทิสตันดาซินวา แล้วก็เวนเดลคาร์เทอร์จูเนียร์ ส่วนกระทิงดุชิคาโกบูวันนี้จะไม่มีไอแซคโอโคโรกับจาเลนสมิธครับ ผู้เล่นหลักก็จะมีโจสกิดดี้กับนิโคล่าวูเซวิชเสริมด้วยโคบี้ไวท์ครับเอโยโดซนมู แล้วก็มัตเทียสบูเซลิส โดยชิคาโกบูเองในช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มไม่ดีครับ ก็แพ้มา 3 เกมรวดแล้วครับสำหรับบูครับ ส่วนออร์แลนโดเมจิกเองครับก็มีผลงานที่ดีกว่าชนะมา 2 เกมรวด แต่เกมนี้ครับเป็นเกมที่บูต้องสู้แบบสุดชีวิตครับ เนื่องจากก็แพ้มาหลายเกมแล้ว วันนี้แม้จะเป็นทีมเยือนก็ตามครับ ก็น่าจะเปิดหน้าแลกกับออร์แลนโดเมจิกแบบเต็มที่สกอร์มีโอกาสที่จะมีแนวโน้มสูงกว่า 238 ไปกันต่อที่คู่ที่ 2 การพบกันระหว่างไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ตครับ วันนี้เปิดบ้านบอลอารีนาเจอกับดัลลัสแมฟริก โดยเจ้าบ้านไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ตนำโดยมหาเทพตัวดิดนิโคลาโยคิชครับ แล้วก็เพื่อนคู่หูอย่างจามาลเมอเร่เสริมด้วยคาเมรอนจอห์นสัน สเปนเซอร์โจนส์ครับ แล้วก็เพตันวัตสันผู้เล่นบาดเจ็บเจ้าพ่อมาดังอารอนกอร์ดอนกับคริสเตียนบราวน์ยังคงไม่ลงสนาม ส่วนดัลลัสแมฟริกครับวันนี้มีข่าวดีแอนโทนีเดวิสน่าจะกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงครับ เสริมด้วยแดนเนมบาร์ตคูเปอร์แฟลกครับพีเจวอชิงตันแล้วก็เดไวท์พาเวล โดยดัลลัสแมฟริกยังคงไม่มีไครีเออร์วิงแล้วก็เดริกไลฟลีย์เดอะเซคันครับ คู่นี้เทียบกันตามฟอร์มก็ต้องบอกว่าเดนเวอร์นักเก็ตเหนือกว่าจริงๆครับ แม้วันนี้จะยังไม่มีอารอนกอร์ดอนก็ตามครับ และ AD กลับมาลงสนามให้กับทีมเยือนดัลลัส แต่ด้วยบาสระบบและความสามารถของนิโคลาโยคิชกับจามาลเมอเร่วันนี้ก็มองว่าเล่นในบอลอารีนาเดนเวอร์มีโอกาสที่จะชนะดัลลัสเป็นตัวเลข 2 หลัก เลือกเดนเวอร์นักเก็ตในวันนี้ ไปกันต่อที่คู่ที่ 3 LA Lakers ครับเจอกับพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซัน โดยเจ้าบ้าน LA Lakers ต้องรอเช็คสถานะของคิงเจมส์เลบรอนเจมส์ว่าจะลงสนามได้หรือไม่ครับ ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆก็น่าจะลงกันครบไม่ว่าจะเป็นลูก้าดอนชิกออสตินรีฟรุยชฮาชิมุระครับแล้วก็เดียนเรเอตัน มาคัสสมาร์ทยังคงบาดเจ็บในเกมนี้ไม่สามารถลงสนามได้ ส่วนฟินิกซ์ซันครับมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเดวินบูเกอร์เกรซันอเลนดิลอนบรูคส์รอยส์โอนิลแล้วก็มาร์ควิลเลียมเป็นเซนเตอร์ ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บเป็นจาเลนกรีนครับซึ่งก็เจ็บมาหลายเกมแล้วครับคู่นี้เทียบฟอร์มกันแล้วเลเกอร์ก็ถือว่าดูดีกว่า ช่วงหลังก็ขยับขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ในสายตะวันตกครับก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับ LA Lakers ชนะมาตอนนี้ก็ 7 เกมรวดครับฟินิกซ์ซันเองก็ไม่ได้เป็นทีมที่มีศักยภาพอะไรมากมายในซีซั่นนี้ มองว่าไม่น่าจะหยุดเลเกอร์ได้ 5 แต้มวันนี้ถือว่าสมเหตุสมผล ก็ยังเชื่อมั่นว่าทีมในตำนานอย่าง LA Lakers จะเก็บชัยได้อย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 5 คะแนนครับวันนี้ที่เหนือฟินิกซ์ซัน ไปที่สรุปการวิเคราะห์บาสวันนี้ทั้ง 3 คู่หน้าช่องน้ำเงินครับ คู่แรกมองไปที่สกอร์สูงครับเนื่องจากบูน่าจะบุกมาสู้แบบสุดชีวิต ส่วนอีก 2 คู่ชอบบาสต่อทั้งหมดทั้งเดนเวอร์นักเก็ตที่-10 แล้วก็ LA Lakers ที่-5 ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ